ฮัลโหลสวัสดีสวีดัตค่ะ
อืม
กินข้าวกินข้าวจ้ากินข้าวเลิก บ่แม่นเลิกพักเที่ยงแล้ว บ่แม่นพักเที่ยงพักหยังเหรอ พักกินข้าวยามเช้าน่ะนะ หาข้าวกินค่ะ หาปลาแดกปลาแดกเบิ่งสิกลับกล้องก่อน เปิดตู้เย็นน้อยค่ะ เห็นว่านี่ ขุมทรัพย์ ปลาร้าด้วยค่ะเด้อนี่ปลาร้าย่างดี ปลาร้าบองอย่างดีค่ะ กินข้าวกับปลาร้าบอง อันเขาก็เอาเขาอันซูชินะคะ เขาโรงงาน มามากินข้าวนำกัน
นกแม่มาเจ็บแปลกต้นไม้เด้อมันน่ะ มันกับ ลงมาเลย
โอ้เฮ็ดแตงพี่น้อง แตงเลือจากเฮ็ดซูชิได้นี่ มีแต่ของอันฟรีดอกกินน่ะนะเป็นตาห้างตามีหักแต่ว่ากัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งโอ้ย เบิ่งแล้วได้ข้าวผัดมากิน ไม่ใช่นี่แล้วก็มีซ่องด้วยนี่พี่น้อง นี่ยังเกาะช่องยังเกาะ
คนอีสานค่ะ
ข่อยคนอีสาน
คอยคนอีสานในนอร์เวย์ค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ติดตามเราเด้อติดตามเราเด้อเราเฮ็ดดีคือกันเราถ่ายวิวเราอันหน้าฮ้อนนี่ ก็สิแยกย้ายกัน ป้าก็ไปขายของ เราก็สิได้ไปเฮ็ดอันเฮ็ดไร่
เฮ็ดให้ตกปลาสารพัด
เฮ็ดไร่ตกปลาแล้วอันกิจกรรมหลายอยู่ดอกเล่านั่นเราคนมีไร่ เป็นคนขี้อายตัวอันข่อยคนอีสานเพิ่นบ่อยากออกกล้องปานใดดอกเพิ่นถ่ายแต่วิวแต่หยัง เพิ่นอยากให้ผัวเพิ่นออกกล้อง ส่งผัวเข้าประกวด
พี่น้องฟังรู้เรื่องบ่
ก็ให้เราเว้าตัวเนาะเว้าไทยเราก็เว้าได้เด้อล่ะพ่อใหญ่เจ้า
ว่า
อัน
บ่เอาหรอกแต่ว่ามัก
ผัวเถียงเขากล้องพะนะ บัดลุงข่อยมาย่านแท้ เฮาอันยืนกล้องไปไกลๆแน่ก็ ถอยนี้ละละ
แล้วเป็นหยังดอกจ้าท่าน มาอยู่ร่วมกันดวนๆก็สิได้เห็นกันรู้จักกันนะค่ะว่ามันจะเป็นพี่เป็นน้องกัน
<laughs> จับมือถือแขนกันมาเจ้
แบบบ่มีหยังดอกบ่มีหยัง special อยู่จั่งซี้ล่ะ มีหยังพิเศษอยู่กินจั่งซี้แล้วเว้ากัน
นี่สิแล้ว กินปลาแดก ปลาแดกก็ซื้อเพิ่นเนี่ยพี่น้อง
เฮ็ดเองบ่เป็นเนาะ
ซื้ออันเขาซื้ออันกระปุกตัวใดครึ่งกิโลเนาะเย็นเนาะกระปุกตัวใดเท่านี่
อืม เว้ยมันปะปุกแต่
กิโลละ200กว่าพุ่นนี่เนาะนี่
ใช่
200ก็700บาทเฮาพุ่นพี่น้องรู้
บ่ได้กินถือแล้วค่ะ
บ่
แต่ว่าอยู่นี่ก็ 100 200เฮาก็คิดว่าเป็นเงินบ้านเฮามันก็แบบถืออยู่พอซื้อกิน
นี่ว่า อันเฮากระปุกก็40 ฮอดบ่นี่
เอาไปคิดบ้านเฮามันกินบ่ลงแล้ว
ก็ มาอยู่เมืองนอกอัน ก็ย้อนจังซี่แหละว่าเป็นตารวยเนาะเข้าปากเบิดเพราะมันแพงพี่น้อง
อืม
อยู่แพงกินแพง น่ามากินข้าวเด้อ
พี่สิอิ่มใช่ปะ
กินข้าวแน่ทั้งนั้นโอ้ย
กินอยู่นี่ดีค่ะ
แล้วเป็นโรคสบอยแล้วจะเป็นอัน ไว้ท้องมาหาแล้วบ่หิวข้าวหิวน้ำทั้งนั้น มีแต่คนเฒ่าเฮ็ดงานนำกันอยู่นี่น้อง มันผู้สาวดอก
โอ้ย
เผ็ดเผ็ด
เขาสิว่าเว้ย กล้องหน้ายังว่าสิกาถือแล้วกล้องหลังบ่นี่เมีย
คนเฒ่าเนาะ เฮ็ดตามภาษาคนเฒ่า
อยู่ในปีเพชร
มาเป็ก กินน้ำ นี่ปกติอัน พวกป้านี่ต้องไปกินข้าวนำเพิ่นเด้อกับพวกคนนอร์เวย์แต่ว่าพวกป้าเฮ็ดซูชิอยู่นี่เนาะแยกออกมา
บ่ไปแล้วกินปลาแดกบ่ได้
เออ แรกๆเขาบังคับให้ไป
ก็สิบ่ไปนะคะกินปลาแดกบ่ได้
<laughs> ตอนแรกเขาบังคับเนาะยายเนาะ
อืม
เขาบังคับ ก็บ่บังคับดอกเขาว่าให้ไปร่วมกันได้โซเลกันได้คุยกันเว้านัวหัวม่วนยามเบรกว่าซั่น มันบ่ม่วนตัวพวกป้า
อยู่นอนจ้ะ
มันบ่ได้กินปลาแดก
ยังไม่ได้กินปลาแดกมาได้ง่วงค่ะ มื้อนึงต้องได้กินปลาแดกนึงสิเว้าออกนึงสิย่างออกเด้อ
แม่น ค่อยมีแฮงเฮ็ดงานติ
จ้า
<laughs>
หายโทรศัพท์
เอาอิ่มแล้วเขาขอบคุณนะคะเด้อ
โอ้เป็นเฮ็ดจังซี่
เบิ่งป้ากินข้าวอยู่ตั้งโดนหิวน้ำบ่พวกเจ้า
เดี๋ยวเราเอาลงเด้อเนี่ย
หิวน้ำบ่พวกเจ้า
ลองเสิร์ฟเบิ่ง
โอ้ยอีกคำหนึ่ง ก็ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้ะเด้อกดติดตามให้แน่ อีตนเนาะยูทูบเบอร์ตาดำๆพะนะ <laughs> เป็นแค่ของเรา ลาคลิปนี้ก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ